ขยับไปที่ความฮอตแบบฉุดไม่อยู่ของหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์นะคะคุณผู้ชมที่เสน่ห์ของเขาเนี่ยก็มัดใจแฟนๆแบบอยู่หมัดนะคะสามารถสร้างมูลค่าทางตลาดได้อย่างแบบมหาศาลเลยล่ะค่ะ ถือเป็นนักแสดงชาวไทยที่ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับหนุ่มไบร์ท วชิรวิชญ์ที่ด้วยกระแสความฮอตเนี่ยทำให้เจ้าตัวมีแฟนคลับทั่วโลกการันตีจากผู้ติดตามใน IG สูงถึง 18.5 ล้านผู้ติดตามเลยล่ะค่ะ งานนี้ไบรท์ก็เลยขึ้นแท่นเป็น brand ambassador ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกตอนใต้คนแรกของเบอร์เบอรี่นะคะที่สร้างมูลค่าทางสื่อได้มากที่สุดในช่วง London Fashion Week Spring Summer 2024 นะคะที่เจ้าตัวก็บินไปร่วมงานมาค่ะโดยมูลค่าสูงถึง 76 ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะด้วยความสำเร็จนี้นะคะหนุ่มไบรท์เขาก็ยังได้ต่อยอดเปิดค่ายปั้นศิลปินเป็นของตัวเองหลังติดปีกเป็นนักแสดงอิสระเพราะว่าอยากยกระดับศิลปินไทยสู่สากลค่ะ
ก็ดีใจครับผมรู้สึกว่า เหมือนพอเขาทำงานกับเราเนาะเราก็อยากที่จะทำให้เขาได้ผลลัพธ์ที่เขาต้องการเลยเราไม่ได้เป็นเหมือนแค่นายแบบหรืออินฟลูเอนเซอร์คนหนึ่งแต่เราเหมือนเป็นคนที่ present Burberry ในแบบของเราอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณ Burberry จริงๆที่ให้ผมได้มีอิสระในการทำงานครับผมครับผมมีทีมที่ ตั้งใจทำงานมากๆเป็น professional มากๆไม่ว่าจะแบบหน้าผมสไตลิสต์ทุกๆอย่างเราทำงานกันแบบมากจริงๆคือถึงหน้างานคุณอาจจะเห็นว่าเราแค่เดินเข้าไปนั่งดูโชว์แต่จริงๆคือก่อนหน้านั้น เรา work hard กันมากๆสำหรับโปรเจกต์นี้อย่าลืมไบร์ท วชิรวิชญ์นะฮะไม่ได้ เปิดค่ายแล้วเลิกทำงานนะครับก็ยังเป็นศิลปินอยู่ยังติดต่องานได้เหมือนเดิมไบร์ท วชิรวิชญ์ยังเป็นศิลปินอยู่นะครับฝากด้วยครับเราไม่ได้ตั้งใจจะมาทำค่ายนี้เพื่อที่จะเหมือนดูแลผมคนเดียวเราตั้งใจที่จะมีศิลปินที่เราดูแลในสังกัดด้วยด้วยความที่งานที่ผมทำเรามีโอกาสได้ทำงานกับต่างประเทศ เยอะมากๆอะไรเงี้ยแล้วเรารู้สึกว่าเราเห็นช่องทางที่อยากจะพัฒนาศิลปินในแบบที่ international เขาทำก็มีความรับผิดชอบมากขึ้นครับผมรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เราอาจจะมีพี่ๆผู้ใหญ่หลายท่านที่คอยแบบ ดูแลเราปกป้องเราหรือว่าให้คำแนะนำเราแต่ณวันนี้เหมือนเราเป็นคนที่เป็นคนบังคับหางเสือทั้งหมดอะไรเงี้ยผมก็มองว่าเราต้องมีความรับผิดชอบมากขึ้น
ทั้งนี้นะคะหนุ่มไบรท์เขาก็ยังถือโอกาสอัปเดตเรื่องที่ถูกเพจปลอมกุข่าวใส่ร้ายว่าเป็นพระเอกซีรีส์ที่ได้ใช้สารเสพติดแล้วก็มีพฤติกรรมมั่วสุมทางเพศจนได้รับความเสียหายต่อชื่อเสียงค่ะซึ่งเจ้าตัวก็บอกเลยนะคะว่าอยู่ในขั้นตอนการรวบรวมหลักฐานแล้วก็จะไม่มีการยอมความแต่อย่างใดนะคะเพราะว่ากระทบจิตใจของตนและครอบครัวค่ะ
ตอนนี้อยู่ในช่วงที่ทางทีมทนายความแล้วก็ทางทีมของทางกฎหมายเรากำลังรวบรวมหลักฐานอยู่ครับคือด้วยความที่ผมไม่เคยออกมาปกป้องตัวเองเลย ตลอด 3-4 ปีที่ผ่านมาที่ผมโดนเรื่อง fake news หรือเรื่องข่าวอะไรแบบนี้มาตลอดเลยเราจะปกป้องตัวเองอย่างถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีการยอมความอย่างแน่นอนครับทุกการกระทำมัน มีผลลัพธ์ของมันเลยครับผมก็อยากให้เคสนี้เป็น บทเรียนสำหรับไม่ใช่แค่คนที่กระทำผิดแต่ว่าเป็นบทเรียนสำหรับคนที่ใช้โซเชียลอยากให้ใช้โซเชียลอย่างสร้างสรรค์แล้วก็ ขอให้เป็นครั้งสุดท้ายแล้วกันที่ผมต้องออกมาทำอะไรแบบนี้